กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์กฤษดานะครับ เด่นบนนะครับ จัดทำโดยนะครับ อาจารย์กฤษดานะครับ ให้มานะครับสามตัวนะครับท่านผู้ชม ห้า สอง สาม ห้า สอง สี่ ห้า สอง แปด ห้า หก สาม ห้า หก สี่ อีกรอบนะครับท่านผู้ชม ห้า สอง สาม ห้า สอง สี่ ห้า สอง แปด ห้า หก สาม ห้า หก สี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับ รวยรวยรวยนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้มานะครับ สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ เก้า แปด สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า สามตัวเน้น ศูนย์ เก้า สาม นะครับ สองตัวนะครับท่านผู้ชม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม แปด สาม เก้า แปด เก้า เน้น ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สาม เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ งวดวันที่หนึ่ง กันยาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยออมสินนะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับ วิ่งลูดนะครับ ให้หลักเจ็ดหลักสามนะครับ ให้หลักเจ็ดหลักสามฝันนะครับ ให้หลักเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดนะครับ สายวิ่งสายลูดชอบเจ็ดงวดนี้ จัดเลยนะครับ เน้น เจ็ดสามนะครับสองตัวเน้นเจ็ดสาม เจ็ดสอง สามสอง เจ็ดสาม เจ็ดสอง สามสอง เน้นเจ็ดสามนะครับสามตัวนะครับท่านผู้ชม เจ็ดสามสอง เจ็ดแปดสอง เจ็ดสามสอง เจ็ดแปดสอง เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ งวดนี้รวย รวย รวย เฮง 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 กราบสวัสดีครับ